อันยองหมังสีโซนะครับผมทุกคนวันนี้นะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะครับผมอีกอย่างก็คือวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยวันนี้ทีมงานเราแปลกแปลกหน้าแปลกตาไปนะยกเว้นไอ้ซัน
ใช่ครับผมใช่
อ่ะก็คือทุกคนอาจจะเห็นมองเห็นว่าเอ้ยแปลกหน้าค่าตาอะไรอย่างนี้ไป ก็คืออันนี้จะเป็นทีมฝึกงานชุดใหม่นะครับผม หลังจากที่น้องฝึกงานกลุ่มใหม่มานะครับผมผมก็เลยแบบมีไอเดียแบบว่าเฮ้ยอยากทำแบบว่าเป็นเกมละลายพฤติกรรมอะไรอย่างนี้ทายความลับอะไรอย่างนี้กัน ซึ่งแต่ละคนนะครับจะต้องแบบว่าเขียนเรื่องราวของตัวเองลงไป แล้วก็แบบต้องสุ่มมาลองทายดูว่าเอ้ยเรื่องราวเนี้ยเป็นของใคร แล้วเราก็ต้องมาโหวตกันว่าเรื่องราวคนเนี้ยเป็นของคนนี้ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติว่าเราทายผิดขอบทลงโทษหน่อย ลงครูเพนสีนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนทายเรื่องราวนั้นๆถูกจะได้คนละหนึ่งคะแนนแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของโจทย์จะต้องแบบเป็นคนมาแบบเล่าเรื่องนี้ว่าแบบมีที่มายังไง เรื่องราวเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไปเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลย
กติกาเกมทายความลับ ทุกคนจะมีความลับคนละหนึ่งเรื่อง แล้วต้องมาสุ่มหยิบจับเรื่องราวนั้นๆมาเล่า แล้วจะต้องมาทายกันว่าเรื่องราวนั้นเป็นของใคร คนที่ทายผิดจะโดนบทลงโทษโดยการอมลูกอมเปรี้ยวจากทีมงานโดยทันที บอกเลยว่าฮาแน่นอนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
หลังจากที่เราฟังกติกาแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่าครับไปไปฟังความลับแรกกัน ความลับแรกนะครับผมทุกคนหัวข้อคือแฟนเก่าคนโปรดอ่ะเรามาวิเคราะห์กันดีกว่า
สั่น
อันอันอัน
หัวกูว่างเปล่ามาก
อ่าถ้าเกิดในมุมพี่นะแบบว่า ถ้าเกิดให้พี่วิเคราะห์ว่าเป็นแฟนเก่าคนโปรดเนี่ยพี่ขอตัดฟอยกับตูนออกไปก่อนเลย เพราะว่าสองคนนี้อ่ะเขาก็มีแบบมีคนของเขาแล้ว ซึ่งแม่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแบบว่ามีเรื่องแฟนเก่าคนโปรดอ่ะกูตัดออกไปเลยในมุมแต่ละ
ผมว่าด้วยความแฟนเก่าคนโปรดผมรู้สึกดินเขายิ้มยิ้มยิ้มไม่หุบผมเลยรู้สึก ผมเลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นดิน
อ่ะว่าไงชายน้อย
ผมไม่มี
เฮ้ย
ผมไม่เคยมีแฟน
อ่ะแล้วตอนนั้นมึงบอกมึงมี
ไม่มีแฟนเก่าไง มีแต่คนปัจจุบัน
โอ้ย ตูนกับฟอยยังไง
คิดว่า อีฟ
เห็นปะ
รู้จักอาการตอนที่นี่หยิบอ่ะ มันยิ้มตลอดเลย
เออ มันยิ้มมีพิรุธมากเลยอ่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติที่คนยิ้ม
อ่ะจิมคิดว่าไงจิม
คิดว่าพี่สัน
เพราะอะไร
เพราะว่าอะไร
เพราะพี่สันนิ่งอยู่
มันคือเอา
พี่สันนิ่งตลอดเวลา
มันกูนิ่งกูว่าผิดใช่ไหมต้องแบบนิ่งนักใช่ไหม
ผมว่าอันเนี้ยของจิม เพราะว่าจิมอะเขาดูแบบมีความสัมพันธ์แบบ
โอ้ย โอ้ยขายเพื่อนเหรอ
เขาน่าจะมีคนโปรดในใจเขาอยู่
อ่ะยังไง
ยังไงครับยังไง
อ่ะอ่ะ
ทุกคนก็มีคนคนโปรดอยู่แล้ว
โอ้ยติดอ่างด้วย
โอ้ยอ่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งการ์ตูนแล้วก็ฟอยแต่พอเห็น reaction แต่ละคนแล้วแบบ
นิ่งเหรอ
จิมก็ติดอ่าง ดินก็ยิ้มแปลกๆแล้วแบบคิดว่าน่าจะดินครับผม
โหวตกันเลยไหมคิดว่าเป็นพี่สัน
ไม่ไม่
พี่นัท พี่เบนซ์ พี่ดิน
อ้าวเมื่อกี้มึงบอกมึงดิน
เออลืมลืม
ไอ้เกมลืมเหรอลืมเหรอ
ลืม
โอเคพี่ดินที่สองอ่ะพี่ตูน
ไม่น่า
พี่พลอย
ไม่น่า
พี่จิมอ่ะ
อ่ะเอาเลยกูเอาเลย
แล้วเป็นพี่จิมสี่โหวต
ถึงเวลาเฉลยแล้วมาความลับแรกแฟนเก่าคนโปรดของคนนี้คือ
เชื่อแค่
บอกแล้วกูไม่เคยดูอะไร
ไม่มีแฟนเก่าไงมีแต่คนปัจจุบัน
ไหนดินเล่าเรื่องราวมาหน่อยซิว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง
ก็ตั้งแต่ผมแบบมีแฟนมาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่พอเวลาเรามีแฟนแล้วเราเลิกคบกันไปอะส่วนใหญ่ผมจะบล็อกหมดเลยแต่ว่ามีมีคนเนี้ยคนเดียวที่รู้จักกันมาคบกันมาพอเลิกกันไปแล้วอะก็ยังแบบรู้จักเป็นเพื่อนกันได้อยู่แล้วก็ยังดีต่อกันมาตลอด
เฮียโรแมนติกว่ะอ่ะมาคนแพ้มาโดนกันเลยอ่ะนะหนึ่งสองสามเฮียยิ่งคิวยิ่งเปรี้ยวว่ะ ดินบอลด้วยมาเราไปต่อความลับที่สองเลยดีกว่าครับไป
จี
โอเคมาความลับที่สองนะครับมาอ่ะเจ้าของเรื่องราวมึงจับเลย
ไปสยามครั้งแรก
เรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
หรือว่าเขาเพิ่งเคยไปสยามครั้งแรก
เดาไม่ออกเลยอ่ะ
ไอ้ที่อันนี้ scope แม่งยากอ่ะพี่ไวสันเปอร์เซ็นต์สูง อุ้ยเหี้ยอะไร แหม่ขำซะด้วยอ่ะเพราะว่าหนึ่งคือพี่รู้สึกว่าซันดูเป็นแบบว่าเป็นคนแบบว่านิ่งๆอ่ะดูเป็นคนแบบอินเวอร์เตอร์อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเวิร์ด
อ๋อ
ไปต่ออย่านิ่งพวกเราไปกันต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือดูเป็นเป็นคนแบบ introvert แบบไม่ค่อยแบบโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยดูแบบว่าไม่ค่อยแบบออกไปไหนอะไรเงี้ยเท่าไหร่ก็เลยแบบเออมองเป็นซันอะไรอย่างงี้อ่ะเบนนะ
ผมก็คิดว่าเป็นพี่ซันเพราะว่าพี่ซันดูเป็นคน
นิ่งๆนะ
intro Excel แล้วกัน
What did he say?
เพราะว่าเอ็มดูคนนิ่งๆไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าการไปสยามครั้งแรกของแกน่าจะน่าจะมีเรื่องราวอะไรกันถ้าแบบเขียนมาอย่างนี้
ก็คิดเหมือนเหมือนทั้งสองคนเลยว่าพี่ซันเขาดูนิ่งๆอ่ะแค่นั้นแหละพี่ ก็มองตามความคิดกัน
copy paste เลยนี่หว่า อ่ะชายน้อยว่าไง
ว่าอีฟครับ
เพราะอะไรอ่ะเอออันนี้อันนี้อันนี้มาฉีกเหมือนกันนะ
ไอไปสยามครั้งแรกมันอาจจะหมายถึงว่าประสบการณ์แบบความทรงจำดีๆที่เขาได้ไปสยามครั้งแรกหรือเปล่า
แฟนอะไรเงี้ย
ใช่เขาอาจจะมีรักครั้งแรกที่แบบแล้วก็ไปสยามกันเลย
โอ้ยเราพูดแล้วก็คือแบบอาจจะแบบมีแบบแบบว่าเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มี love scene ที่สยามครั้งแรก
ที่สยามทำไมกูฟังแล้วมันดูแปลกๆวะ love scene ที่สยามของตูนว่าไง
คิดว่าพี่ซันพี่ซันแบบโลกส่วนตัวสูงก็เลยแบบเอออาจจะเป็นพี่ซันก็ได้
อ่ะจิมกับอีฟคิดว่าไงหลังกล้อง
คิดว่าเป็นพี่ซันก็ดูแบบเป็นคนที่แบบ
อินเวอร์เตอร์นะ
intro Excel พี่
ใช่ก็แบบน่าจะเกิดอะไรสักอย่างที่แบบทำให้เขาจำมาถึงทุกวันนี้ได้
คิด
คิดว่าพี่นัท
พี่พูดในมุมพี่ก่อนว่าอ่ะพี่อ่ะเป็นคนไปสยามบ่อยแบบตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วอ่ะ
แต่ทุกคนก็ต้องมี
เออก็ต้องก็ต้องไปกันหมดแหละพี่เชื่อว่าต้องไปกันหมดแหละพี่ก็อยากรู้ว่าเออถ้าแบบทำไมแบบจิมมองถึงว่าเป็นแบบเป็นของพี่อะไรเงี้ย
ไม่เคยเห็นพี่ไปสยาม ก็เลยคิดว่าเป็นพี่
มึงเพิ่งมาฝึกงานกับกูแล้วมึงจะไปเห็นไปมึงจะไปเห็นกูกูไปตอนไหนล่ะ
ส่วนผมนะครับคิดว่าผมดูจาก reaction แต่ละคนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอีฟครับผมเพราะว่าแบบมีอาการหน่อยๆแค่นั้นแหละ
โอเคโอ้ยกระตุกอยู่
จี
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาโหวตกันเลยดีกว่ามาจะได้ไม่เสียเวลาหนึ่งสองสาม อ่ะตอนนี้กี่คนครับ
ก็พี่ซันมีห้า อีฟมีสอง
ก็คือผลรวมทั้งหมดก็จะเป็นออกมาที่ซันมาเฉลยเลยเรื่องราวไปสยามครั้งแรกคือของใครหนึ่งสองสามยกครับ
คือหนูไปสยามครั้งแรกตอนช่วงปีหนึ่ง ไปครั้งแรกเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงอะเวลาขึ้น บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ย บัตรอะมันมันเป็นบัตรไอ้ที่ว่าไว้สแกนตอนเปิดใช่ปะ
อ่ะติดติดอ่ะบัตรติด
เออเราก็ไม่รู้เราก็แบบทำท่าเหมือนรูดอะ หนูไม่รู้ไงว่ามันใช้ทำอะไรหนูก็รูดรูดแล้วทีเนี้ยพี่ยังก็บอกว่า
น้องมันต้อง
มาจากไหนเนี่ยทำเป็นหรือเปล่าหนูก็บอกว่า เออหนูทำไม่เป็นเพราะว่าหนูเพิ่งมาครั้งแรกนี้ก็เลยบอกเขาแล้วเขาก็เขาก็สอนแล้วหนูก็เอ่อวางท่าไปแล้วทีนี้พอไปตอนที่ถึงสยามอ่ะมันต้องสอดใช่ป่ะสอดแบบเข้าไปอ่ะหนูก็ทาบทาบเท่าไหร่มันก็ทาบ
อ๋อนึกออกนึกออกเลย
หนูไม่รู้ไงเพราะว่าเขาให้ทาบเราก็จำมาว่าเออให้ทาบนี่หว่าหนูก็ทาบไปแล้วก็มีคนเดินมาข้างหลังบอกว่าต้องเสียบนะมาจากไหนเนี่ยก็ถามสองรอบแล้วตั้งแต่ขาไปมาจากไหนบอกหนูมาครั้งแรกค่ะแล้วเขาก็บอกว่าอ๋ออ๋อเดี๋ยวสอนให้เขาก็สอนให้หนูเลยแล้วหนูก็เดินออกไป
ไอ้เหี้ย
แล้วก็มีคนแบบคนขำกันเต็มเลยอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยสภาพเดียวกูเลย
อายมากอ่ะ
ก็คือเอาง่ายคือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบถือว่าเป็นเรื่องปกติแหละเออผิดพลาด
ทุกคนมีครั้งแรก
อ่ะ
เฮ้ย
ครั้งแรกเป็นไงครั้งแรกเป็นไงครับ
ดีครับ
โอเคงั้นบทลงโทษมาอ่ะนะหนึ่งสองสามคนกินครับกินยัง
ปัง
อ่ะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มความลับคนที่สามกันเลยดีกว่าครับไป
จี
ทำงานร้านอาหารชื่อดังสามเดือนแล้วโดนไล่ออก
เฮียโหดจังวะ
เฮีย dark ว่ะ
พี่คิดว่าน่าจะตัดบางคนออกไปได้อยู่ตัด choice อะไรเงี้ยซันเนี่ยตัดออกไปเลยเป็นไปไม่ได้ไอ้เฮียนี่อยู่จีน
เฮ้ยผมก็อยู่ไทยอยู่จีนสลับกันไป
ไม่แต่ว่าแต่ว่าพี่พี่รู้สึกว่าไม่ได้แบบเป็นแบบสายแบบทำงานแบบสายบริการอะนึกออกใช่ปะแบบคือถ้าเกิดทำงานจริงๆอ่ะจะเป็นแบบว่าพวกหลังกล้องอย่างเงี้ยแบบสายแบบ production อยู่ในแบบโซนๆเนี้ยไม่ได้แบบเป็นแบบสายบริการขนาดนั้นนะเบนก็มีสิทธิ์เพราะเบนเป็นคนคุยเก่งเป็นคน friendly พี่ว่ามีสิทธิ์เป็นคนเข้าเข้ากับคนง่ายอะไรเงี้ย เรื่องแต่ว่าด้วยความที่แบบอาชีพพวกเนี้ยแรงกดดันอะไรเงี้ยมันสูงไงมันต้องแบบสู้กับสภาวะหลายๆอย่าง
ผมคิดว่าเหมือนที่พี่นัทบอกเป็นคุยเก่งอีกมุมหนึ่งแต่อีกสองคนก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงไม่พอก็การ์ตูนแต่ผมคิดว่าเอาคนคุยเก่งแล้วกันเอาเป็นเด่น
โหเอาง่ายๆเลยนะ
ผมว่าส่วนใหญ่ครับงานบริการอัตราการรับเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอ่อให้โอกาสผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
อ่า
ผมคิดว่าน่าจะเป็นฟอยเพราะว่าทำงานบริการนะครับส่วนใหญ่เขาจะให้ผู้หญิงมาหน้าร้านมากกว่าและผู้ชายไม่น้อยครับผู้ชายที่จะแบบได้ได้ออกมาอยู่หน้าร้านมาบริการลูกค้าอะไร
ตูนว่าไง
หนูคิดว่าอีฟ
เพราะว่าอะไร
เห็นอีฟมันยิ้มอยู่หลังๆ
มันก็ยิ้มทุกรอบอ่ะ
ยิ้มทุกรอบ
หนูก็คิดว่าอีฟนะเพราะว่าอีฟเป็นคนที่คุยเก่งมากแล้วก็แบบพูดเก่งทำงานเก่งช่วยเหลือพี่นัทตลอดเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำงานเคยคุยเรื่องนี้อยู่เพราะอีฟชอบทำงานแต่คิดว่าอีฟ
ผมก็คิดว่าอีฟปอยอ่านใช่ไหมแบบรู้สึกอีฟมันเก็บทรง แต่หลังๆเริ่มเก็บไม่อยู่แล้ว ผมก็เลยคิดเรื่องมุมมองแบบ คนขยันระดับหนึ่งก็เลยคิดว่าอาจ
จิมก็คิดว่าอีฟ
อ่า
เพราะว่าดูจากเพื่อนแล้วดูจากเพื่อนพูดแล้ว
อ่าอ่าอีฟว่าไง
คิดว่าเป็นพี่ตูน ไม่ก็พี่ฟอยเพราะว่าแบบเออรู้แล้วน่าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็รู้แล้วไม่ใช่ตัวเองแน่นอน ก็เลยน่าจะเป็นอะไรก็เดาเป็นพี่ตูน
งั้นเดี๋ยวเรามาโหวตเลยดีกว่าว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นของใครอ่ะหนึ่งสองสาม
โอเคพี่ฟอยหนึ่งอีฟสี่พี่ตูนสอง
อ่ะมาเจ้าของความลับเรื่องที่สามเรื่องนี้คือ หนึ่ง
อ่ะ
เอ๊ะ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 
เรื่องราวความลับเรื่องที่สามคนนั้นคือหนึ่งสองสาม
เฮ้ยทุกคนดูแอคแบบเตรียมไปยังไงนะ บอกว่าทำงานร้านอาหารสามเดือนชื่อดังครับคือจะไม่พูดชื่ออยู่แล้วแหละแบบว่าตอนนั้นก็คือจบใหม่แล้วแบบอยากลองทำงานว่ะก็คือได้ภาษาจีนด้วยหน่อยๆก็เลยแบบเห็นร้านอาหารร้านหนึ่งเปิดรับก็เลยลองสมัครเข้าไปดูแต่ว่าตำแหน่งจริงๆที่เข้าไปจะเป็นแบบว่าใช้แรงงานก็หนักอยู่
อ่า
แล้วบอกว่าสามเดือนเนี้ยผมทำตลอดเลย เออคือไม่เคยลาคือมันหนักกว่าร้านอาหารอื่นมากแล้วแบบว่าไอ้ไอ้วันสุดท้ายก่อนที่จะโดนไล่คือไม่ไหวแล้วแรงแบบเชี่ยโคตรปวดตัวคือวันนั้นลูกค้าน้อยด้วยแล้วผมก็เผลอหลังมันอัตโนมัติเลย ไปพิงกำแพง
อ๋อ
คือแบบล้าจัดอะแล้วกล้องวงจรปิดมันเห็น
เรียบร้อย
คือเขาผิดกฎสามครั้งโดนไล่ออกอันนี้คือครั้งที่สาม
อ่าโอเค
ก็เลยโดนไล่ออก
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหนหยาดเหงื่อฉันยินดีเสียไปน้ำตาฉันยินดีริน
เฮ้มาบทลงโทษมาเหี้ยโดนทุกคนเลยว่ะรอบเนี้ย ใครเบื่อใครเบื่ออันนี้แหละไปเอาฮอนแทนมาเนี่ยเออกินเลยกินไปเลยกินไปเลย
อืมอร่อย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินไปเลยกินเลยเดี๋ยวเราไปความลับเรื่องที่สี่กันเลยไป
จี
ของจับไป
เล่าประสบการณ์สับราง
อ่ะแต่ละคนคิดว่าไงพูดก่อนเลย
คิดว่าจิม
เพราะอะไรเพราะอะไร
ด้วยความที่หน้าตาดี
อ่า
สาวๆเยอะอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีสับคนนี้หาคนนี้บ้างอะไรเงี้ย
อ่าโอเคโอเคอ่ะ
ว่าดิน
เพราะว่าเพราะว่า
จากเกมที่แล้วคือมันหลอกเราแบบเนียนมากอ่ะ
ว่าไงชายน้อย
คิดว่ามันน่าจะหลอกคนอื่นได้มากแบบสับรางอะไรอย่างเงี้ย
หนูเหมือนกันคิดว่าดิน
ดินคิดว่าจิมเพราะว่าจิมอ่ะ
เอาละ
เขาแบบเป็นเด็กรังสิตแล้วความสัมพันธ์แบบรังสิตอะจิมแบบไม่เคยน้อยหน้า
ไอ้เหี้ย
เผากันเอง
ไอ้เหี้ยเกมแล้ว
ผมคิดว่าลักษณะการพูดของดินนะผมว่าน่าจะเป็นดิน
อ่ะ
ครับผม
พี่ว่าตีไปเป็นจิมดีกว่าตัวตึงรังสิตอ่ะ
อ่ะพี่จิม
อ่ะยังไง
ความสัมพันธ์รังสิตตัวเองว่า น่าจะไม่เบา
จิมคิดว่าดินเพราะว่า
ดีๆนะ
เพราะว่าดินเป็นคนพูดแบบ
หวานเสน่ห์
อ่าใช่ชอบชอบหวานเสน่ห์
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เธอหวานเจี๊ยบ
เอานะพร้อมหมดนะหนึ่ง สองสาม กี่คนครับกี่คนครับ
พี่ดินห้า พี่จิมสาม
เรื่องราวเรื่องนี้เป็นของหนึ่งสองสามยกมือครับ
โอ้โห
ไป มาเลยครับตากล้อง
ก็คืออะไรล่ะสับราง
เราสับรางหรือว่าโดนสับราง
โอ้ยแรงแล้วเนี่ย
ก็คือผมก็ไปร้านเหล้าเนี่ยแหละไปกับดินเนี่ยแหละแล้วผมอ่ะเคยคุยกับผู้หญิงคนนึงแล้วเขาก็มาร้านนี้เหมือนกันแต่ผมจะเล่าไวๆพอผมหันไปอีกโต๊ะนึงก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมเคยคุยแล้วก็เป็นเป็นการชนแก้วที่ผมหันหลังให้คนนึงชนแก้วแล้วจากนั้นหันหลังให้คนนึงแล้วก็ชนแก้วอีกทีนึง
โอ้ยเหี้ย
ประมาณนี้
โอ้ยเราก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูความลับอันต่อไปเลยดีกว่าครับไป let's go ไป
จี
หัวข้อความลับข้อนี้คือไปมอวันแรกแต่นั่งเรียนผิดห้องต้องเป็นคนแบบอ่องๆหน่อยนะอันนี้แน่ ผมว่าไม่หนึ่งในสองคนนี้แหละสักคนนึงแหละขำขนาดนี้แล้วพี่คิดว่าตูนมันขำหลุดเยอะกว่าไอ้ปอยอีกเยอะซึ่งถ้าเกิดให้พี่พูดอะสองคนเนี้ยออกแนวอ่องๆอะมึนๆอะประมาณนั้นอะซึ่งแม่งมีความเป็นไปได้ทั้งคู่เลยแต่ว่าเป็นใครเป็นคนไหนแค่นั้นเอง
จากเรื่องที่แบบเล่าเรื่อง บี ที เอส นะครับน่าจะเป็นฟอยครับผม
เออ
อันนี้คิดแค่นั้นแหละ
ผมก็คิดเหมือนกันเพราะว่าขนาดบัตร บี ที เอส ยังพลาดเลย
ขยี้
ผมว่าห้องเรียนก็ไม่น่าเหลือผมว่าฟอยครับ
ผมคิดว่าดินเนี่ยมึนๆพูดแบบพูดมึนๆมึนๆทุกวันอะที่เป็นเพื่อนมันมาคิดว่าเป็นไอตูน
มึงนั่นแหละ
ไม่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 เป็นเพื่อนไอตูนมาคือคิดเป็นไอตูนมันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วมัน ก็แบบเออเอออองอองอะพี่
ผมคิดว่าจิมจิมมันดูเป็นคนแบบถ้าไม่มีเพื่อนมันจะแบบอ่องๆอะสำหรับผมอะผมว่าแบบวันแรกอาจจะไม่มีเพื่อนอาจจะยังเออเอออยู่
แค่พูดไทยไม่ชัด
อ๋อพูดมันพูดยังไงไหนไหนลองลองแบบสำเนียงให้ดูหน่อย
มาแรกจะแบบสวัสดีครับ
ผมมาผิดห้องเหรอครับ
ไอ้เหี้ย
ใช่ไม่ใช่
พี่คิดว่าไม่พี่ตูนก็พี่ฟอยเพราะว่าแบบตอนหยิบออกมาแล้วขำอ่ะ
คือมันขำแบบมีพิรุธอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
มีพิรุธเออก็เลยคิดว่าไม่พี่ตูนก็พี่ฟอยอ่ะ
ตอนแรกจะเรียกว่าฟอยแต่สักพักเบนก็เป็นไปได้นะเพราะว่าไปวันแรกอาจจะไม่เจอน่าจะเหมือนผมแหละแบบไม่เจอเพื่อน
มันโหวตเลยดีกว่าคิดว่าเป็นใครหนึ่งสองสาม เรื่องราวเรื่องนี้เป็นของใครครับหนึ่งสองสามยกมือเลย ไอ้เหี้ยโอ้โหจริงเหรอเนี่ย
เนี่ยผมเล่าก่อนคือมันไม่ใช่ว่าผมหาเพื่อนไม่เจอ
อ่าอ่า
ผมนัดเจอกับเพื่อนเลยอ่านห้องมาอย่างดีผมหัวโจกเลยเอ๊ะตึกนี้เว้ยขึ้นไปเลย
อ่าอ่า
นั่งเรียนไปปุ๊บอาจารย์เช็คชื่อไม่มีชื่อพวกกูวะอาจารย์ครับไม่มีชื่อพวกผมครับยกมืออย่างมั่นใจมาถูกห้องแน่นี่อยู่ sec ไหนเนี่ยอ๋อพวกผม ดี หกครับนี่ ดี สี่นะลูก เรียบร้อยวันแรกนั่งเรียนไปทั้งชั่วโมงเลย
ห้องเรียนจริงๆอ่ะคืออยู่แบบใกล้ๆกันปะหรือว่า
อยู่ห้องตรงข้ามกันครับ
แล้วมึงมาห้องโอ้โห
ใช่ผมเข้าผิดห้องตอนแรกยังไม่รู้อะไร
อ่าอ่า
ใช่
งั้นเราไปความลับอันต่อไปเลยดีกว่าครับไป
จี
จับเลย
เมาแล้วคุยกับขวดน้ำ
โอ้โหเหี้ย
หนักขนาดไหนวะเนี่ยเมาอะไรเนี่ยเมาเหล้าหรือเมา
เราเรา
จะเล่า
ในมุมพี่พี่ว่าตัดไอ้สองคนนี้ออกก่อนเลยไอ้ดิงกับไอ้จิมมันน่าจะเป็นคนคอแข็งอยู่ตัวตึงรังสิตเนี่ยมันน่าจะมี skill การแบบดื่มค่อนข้างแบบประมาณนึงอะไรเงี้ยน่าจะแบบเมายากอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องแบบเมาแล้วถึงขั้นแบบคุยกับขวดน้ำได้เนี่ยพี่ว่าต้องเป็นผู้หญิงว่ะพี่ว่าอีฟว่ะ
ใช่ไหมอะไรก็อีฟ
อะไรก็หนูนะหนูทุกข้อเลยไม่มีข้อไหนไม่มีหนู
ผมว่าน่าจะในสองคนนี้แหละผมว่าน่าจะตูนด้วยความเป็นผู้หญิงอ่ะทุกคนก็คิดว่าผู้หญิงคออ่อนแต่บางทีผู้หญิงอาจจะคอแข็งแต่อาจจะกินเกิน limit ไปเยอะ
อ่าแล้วแต่คนแล้วแต่คน
ใช่
อ่า
มีหลุดกันบ้างคิดว่าอาจจะเป็นตูน
โอ้แต่ถ้าเกิดหลุดแล้วมึงคุยกับขวดน้ำได้นี่คือมึงมึงไม่ใช่คนแล้วนะ
หนูคิดว่าเป็นพี่ซันเขาอาจจะแบบว่ากินบ้างไงแต่ว่าหลุดหลุดไปบ้างแบบคุยกับขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ตูน
หนูคิดว่าอีฟ
เพราะว่า
อย่างที่พี่บอกอ่ะนั่นแหละ
อะไรครับเนี่ย
ผมก็คิดว่าอีฟเพราะว่าตั้งแต่ผมมีเพื่อนผู้หญิงมาเวลาแบบเคยกินอ่ะเพื่อนผู้หญิงจะกินเหล้าแบบสุดกว่าผมเยอะเลยแล้วพอแบบพอกินแล้วเขาจะยิ่งแบบกระดกกระดกกระดกเข้าไปอีกอ่ะเออพอมาถึงจุดที่แบบมันสติมันหลุดไปแล้วมันจะเริ่มทำอะไรรั่ว
ตอนแรกก็ลังเลหลายคนนะแต่ว่าก็น่าจะเป็นจิมมั้งคือแบบขับรางมาเยอะแบบว่า
โอ้
ยกแม่ คุยกับขวดเหล้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแค่นั้นแหละ
เรื่องราวเมาแล้วคุยกับขวดน้ำเป็นของหนึ่งสองสาม
จิมสองตูนสอง
สาม
เฉลยนะครับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นของใครยกมือครับ
โอ้ยนิดเดียว
เขินวะ
บี ที เอส อะนะ
ก็คือหนูอ่ะไปค่ายต่างจังหวัดรุ่นพี่เขาให้ไปทำความสะอาดวัดมั้งแล้ว
ไอ้เหี้ย
คืนนั้นน่ะจริงๆเขาไม่ได้ให้กินเหล้ากันแต่ว่าพวกหนูมานั่งกินเหล้าแล้วช่วงนั้นเหมือนกับว่าเพื่อนนอนกันไปหมดแล้วแล้วหนูก็ลุกมานั่งคุยกับขวดน้ำหนูก็ไม่รู้อ่ะว่าทำไมหนูนั่งคุยกับขวดน้ำ
แอบหลอน
ยังไม่นอนกูนั่งกินเบียร์
เพราะคนที่รู้คือไอ้ตูน
จี
ความลับคือเคยรับบทเป็นคนเจ้าชู้เพราะคุยสิบเอ็ดคนพร้อมกัน
โอ้ย
ใครวะ
จิมแน่
เฮียถ้าเกิดมาเวนี้กูว่าไม่ไม่ไอจิมก็ไอดินแล้วแหละมาตรงเนี้ย
ผมว่าเบนด้วยความ friendly ด้วยแบบการคุยเก่งอะไรเงี้ยผมว่าเขาน่าจะแบบคนน่าจะชอบเขาเยอะ
คิดว่าจิมกับดินดูแล้วลุกมากๆอ่ะ
เร็ว
ๆดูแบบขนม bad boy
ประมาณนั้น
จากที่เป็นเพื่อนมันมาคือคนชอบมันเยอะมาก
ใครนะ
ตูนเพราะว่าคนชอบไอตูนเยอะมากเวลาไปมอหรือจะไปไหนแล้วแต่ก็คือจะมีแต่คนแซวคนชอบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีคนมาขอไลน์ขอเบอร์
อ่า
อาจจะไม่ได้คุยแบบแอปเดียวสิบเอ็ดคนอาจจะเปลี่ยนแอปไปอะไร
โอ้โหไอ้ไอ้เหี้ยถ้าเกิดเหมาเหมาแบบเขาเรียกไงนับต่างแอปแบบแอปนี้สิบคนแอปนี้ห้าคนไอ้เหี้ยผมไม่รวม Tinder โอมิอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้คำเดียวว่าว่าสุดจัดประหลัดบอก
ตัดจิมกับดินออกกันเลย
ทำไม
พวก bad boy อย่างเงี้ยคนใหญ่ไม่ค่อยคุยคุยน้อยไม่ชอบประโยคคุยกินเหล้ากันดีกว่าอะไรเงี้ยนัดเจอกันเลยอะไรเงี้ยจะเยอะไม่ได้คุยพร้อมกันไม่ได้ผมว่าต้องเป็นคนแบบเงียบๆถ้าผมมองผมอาจจะมองพี่พี่สัน
อุ้ย
แบบเงียบๆลายๆเลย
เล่ากันเนี่ยสงสัยสองคนเบนกับตูนแต่ที่สงสัยตูนเพราะว่าฟอยเล่าก็เลยสงสัยสมมติถ้าเป็นของเบนเนี่ยเบนก็พยายามที่จะแบบเล่าให้มันฉีกอะแบบว่า bad boy คุยไม่น้อยเอ้ยเอ้ยคุยน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะสองคน
คิดว่าพี่นัท
เพราะอะไร
เพราะพี่นัทก็ดูร้ายเหมือนกันเวลาผมคุยกับพี่อย่างเงี้ยแอบมีมุมร้ายๆบ้างไม่ไม่รู้พี่นัทจะรู้หรือเปล่าแต่แต่ผมแค่รู้สึกว่าพี่นัทแบบร้ายผมก็เลยทายพี่นัท
เรื่องราวเปิดโหมดคนเจ้าชู้คุยแบบว่าคนคุยสิบเอ็ดคนคนนั้นคือหนึ่งสองสาม
พี่นัทเลยอ่ะพี่จำชื่อผู้หญิงได้หรือเปล่าสิบเอ็ดคนเนี่ย
จำได้
เธอก็รู้ว่าฉันหวังดีขนาดไหนเมื่อแบดแบดลองแบบกู๊ดบอยบ้างไหม คืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปปลอบปลอบ
ใจที่ปวด
จำไม่ได้ก็เรียกเธอดิ
เรื่องราวก็อันนี้อันนี้พี่ขอบอกก่อนไว้เลยว่ามันก็นานแล้วตั้งแต่แบบเออสมัยแบบมปลายแบบปีหนึ่งมันเป็นเหมือนกับช่วงคาบเกี่ยวอะไรประมาณเนี้ยก็ลองคุยลองอะไรอย่างงี้ดู
เยอะ
จริงๆมันมากกว่าสิบเอ็ดด้วยแต่กูจำไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าก็เป็นประมาณนี้ความเป็นจริงแล้วก็คือถ้าเกิดสมมติว่าคุยกับใครจริงจังก็คุยแค่คนเดียวประมาณนั้นอ่ายิ้มมึงยิ้มอะไร
เชื่อมาก
จี
สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมทุกคนก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นนะก็ไม่ต้องไปเชื่ออะไรกันขนาดนั้นก็อ้ำๆกันเล่นไปขำๆการแสดงนะใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
สิบเอ็ดคนมาคอมเมนต์ได้ครับ
พี่คิดดูพี่ได้ตั้งสิบเอ็ดวิวนะเว้ยชัวร์เลยถ้าเขาดู
ชัวร์เลยนะเนี่ยการันตีเลย
โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะว่าอยากให้แบบพวกเราทำอะไรก็จะได้แบบว่าสนองนี้กันทุกคนเนาะอยากให้ทำอะไรก็เมนต์กันมากดไลค์เยอะๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันก่อนผมจุ๊บตูดบ๊ายบาย
พุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันไม่รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันไม่ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยาก